สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาอีกครั้งกับรีวิวมหากาพย์กันแดด body Part 2ต้อนรับซัมเมอร์หน้าร้อนปี 2025 นะครับ ใครยังไม่ได้ดู Part 1เนี่ยกดดูตรงนี้ก่อนได้เลยนะครับ ปีนี้เนี่ยมีกันแดดออกใหม่หลายตัวเลยที่กำลังเป็นกระแสอยู่นะครับ แล้วก็มีหลายตัวด้วยที่คิดว่าทำได้ดีเกินคาดมากๆ วันนี้เนี่ยทางทีมงานของเราก็ได้ออกไปซื้อมาให้อิงลองรีวิวแล้วนะครับ แบบไม่ได้รับสปอนเซอร์เลยเช่นเคย เกณฑ์การให้คะแนนของเราในปีนี้เนี่ยก็จะมีสารกันแดดนะครับ เนื้อสัมผัส ส่วนผสม active ingredients นะครับ แล้วก็ปีนี้เนี่ยเราจะทดสอบกันด้วยนะครับว่ากันแดดเหล่านี้เนี่ยทำให้เสื้อเหลืองหรือไม่สามารถซักคราบเหลืองออกได้ง่ายหรือว่ายากแค่ไหนนะครับ ถ้าเกิดพร้อมแล้วเนี่ยเรารีบไปดูกันเลยดีกว่า ตัวแรกก็คือ Clear Nose UV Body Sun Serum SPF 50 PA บวก 4 ราคาแค่ 59 บาทสำหรับ 25 ml เลยนะครับ ส่วนขนาดใหญ่เนี่ยจะขายอยู่ที่ 690 บาทสำหรับ 200 ml ซึ่งเป็นราคาที่ค่อนข้างสูงถ้าเกิดเทียบกับกันแดด body ตัวอื่นๆในตลาดนะครับ ส่วนผสมมันจะขนาดไหนมาดูกัน ก่อนอื่นเลยเนี่ยเขาใช้ฟิลเตอร์กันแสงหลายตัวมากๆเลยนะครับ มีตัว Chemical รุ่นเก่าอย่างเช่น Octisalate Chemical รุ่นใหม่อย่างเช่น Uvinul T150 Uvinul A+ แล้วก็ Tinosorb S นะครับ แล้วก็มีฟิลเตอร์ Mineral ตัว Titanium Dioxide เข้ามาเสริมด้วย ส่วนตัวเนี้ยไม่เคยเห็นฟิลเตอร์กันแดดรุ่นใหม่หลายตัวขนาดนี้นะครับในกันแดด body ที่ขายอยู่ในตลาด mass ทางแบรนด์เคลมว่าได้ค่าการป้องกัน SPF 50 บวกนะครับซึ่งก็คือสูงที่สุดที่อย.ไทยให้เคลมได้ แล้วก็ได้ค่า PA บวก 4 ตัวด้วยนะครับก็คือสูงที่สุดของค่า PA เช่นกัน ทางทีมงานได้สอบถามทางแบรนด์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็บอกว่าทดสอบค่า SPF กับ PA แบบ in vitro หรือว่าในจาน ยังไม่ได้ทดสอบบนผิวมนุษย์จริงนะครับในแง่ของการกันเหงื่อกันน้ำเนี่ยส่วนตัวเองไม่ได้เห็นทางแบรนด์เขาเคลมเรื่องนี้นะครับแต่เดี๋ยวเรามาดูเนื้อสัมผัสกันเลยดีกว่า เนื้อของเขาเนี่ยจะเป็นโลชั่นทึบนะครับเกลี่ยง่ายซึมเร็วไม่เหนอะไม่วอก แล้วก็ไม่มีน้ำหอมด้วยนะครับตอนเซ็ตตัวเนี่ยจะมีความมันๆหนึบๆอยู่เล็กน้อยนะครับอาจจะไม่ได้เนื้อแบบซึมหายไปเลยเหมือนกับกันแดดหลายๆตัวที่อิงรีวิวไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว แต่ส่วนตัวอิงก็ชอบนะเพราะว่ารู้สึกว่าประสิทธิภาพการกันแสงมันน่าจะสูงจริงนะครับสำหรับเนื้อเนี่ยอิงขอให้ B บวกครับถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่แน่ใจว่าเกณฑ์ของแต่ละตัวอักษรแปลว่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวอิงจะขึ้น reference ไปให้ตรงนี้เลยนะครับโดยรวมอิงว่าเป็นกันแดดตัวที่ทำได้ดีเกินคาดมากๆนะครับจริงๆเนี่ยอยากจะบอกว่าน่าจะเอามาทาหน้าได้เลยด้วยซ้ำเนื้อดีส่วนผสมโอเค ไม่มีน้ำหอม แล้วจริงๆเนี่ยกันแดดซองสำหรับหน้าของ Clear Nose นะครับขายอยู่ที่ 49 บาทสำหรับ 7 ml หรือว่า 7 บาทต่อ ml แต่ตัวนี้ขายอยู่ที่ 59 บาทได้ตั้ง 25 ml นะครับตกอยู่ที่แค่ 2.36 บาทต่อ ml เท่านั้น ถูกกว่าเกินครึ่งนะครับแต่ว่าสารกันแดดเนี่ยอัดแน่นมาแบบแทบจะพอๆกันเลยแหละ จากมุมมองผู้ผลิตเนี่ยอิงบอกได้แค่ว่าเคมีคือเคมีนะครับเราไม่ได้แยกเลยว่าอะไรต้องใช้กับหน้าอะไรต้องใช้กับตัว ส่วนใหญ่สิ่งนั้นเนี่ยตัดสินโดยแผนกการตลาดนะครับไม่ใช่แผนกคิดสูตรเลยด้วยซ้ำถ้าเกิดให้อิงหรือว่าให้นักวิทยาศาสตร์นักเคมี R&D คนอื่นๆ ดูแค่ ingredient list หลังซองนะครับว่า ตัวเนี้ยมันเป็นเคมีอะไรบ้างนะครับ เราไม่สามารถบอกได้เลยด้วยซ้ำว่าสินค้าตัวเนี้ยมันเป็นสำหรับหน้าหรือว่าสำหรับตัว สิ่งนี้แปลว่าในฐานะผู้บริโภคเนี่ยเราสามารถเป็นฉลาดเกมโกงได้นะครับ ถ้าเราเลือกให้เป็นเนี่ยอาจจะประหยัดเงินไปได้เยอะเลย ไม่ต้องกลัวนะครับว่าอะไรที่ทำมาเพื่อหน้าไม่สามารถใช้บนตัวได้ อะไรที่ทำมาเพื่อตัวไม่สามารถใช้บนหน้าได้ นอกจากแค่บางกรณีเท่านั้นเลยนะครับที่เขาอาจจะมี active ingredient บางชนิดที่มันแรงเกินไปที่จะใช้บนหน้า หรืออะไรสักอย่างที่ทำมาเฉพาะเจาะจงเพื่อส่วนนั้นของร่างกายจริงๆนะครับ อย่างเช่นแบบกรดแรงๆผลัดเซลล์ผิวเท้าอย่างเงี้ย ก็อาจจะต้องชั่งใจนิดนึงนะครับถ้าเกิดจะเอามาทาหน้าอ่ะกลับมาที่ตัวนี้นะครับ โดยรวมเองว่าเขาใช้กลยุทธ์ที่ฉลาดมาก เพราะว่าเขาไม่ได้ลงมาเล่นเกมตัดราคาเหมือนกับกันแดด body อื่นๆในบ้านเราทำให้คิดว่าเขาเนี่ยสามารถใส่ส่วนผสมพวกสารกันแดดดีๆมาได้เยอะหน่อยนะครับ แล้วเขาก็แก้เกมโดยการทำเป็นรูปแบบซองออกมาขายในราคาที่น่ารัก แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้โน้ตเอาไว้ด้วยนะครับก็คือปริมาณของกันแดดที่เราต้องใช้สำหรับตัวเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะ1ครึ่งช้อนชาสำหรับคอ 1 ช้อนชาสำหรับแขนแต่ละข้างนะครับ2ช้อนชาสำหรับลำตัว แล้วก็อีก 2 ช้อนชาสำหรับขาแต่ละข้างนะครับรวมทั้งสิ้นเป็น 30 ml หรือว่าแก้วช็อต1แก้ว ในซองนี้เนี่ยมีแค่ 25 ml เท่านั้นนะครับอ่ะส่วนผสมอื่นๆในนี้มีอะไรบ้างนะครับ โดยรวมก็ไม่ได้หวือหวามากนะครับ มี niacinamide ตัวดีตัวเดิมของเราที่สามารถช่วยเพิ่มความกระจ่างใสให้กับผิวได้ มีสารสกัดจากรากชะเอมเทศนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็สามารถช่วยปลอบประโลมผิวลดอาการอักเสบได้นะครับ ส่วนตัวเองว่าเขาอาจจะไม่ได้แบบเน้น active ingredients มากขนาดนั้นนะครับ แต่เอาเงินไปลงกับฟิลเตอร์กันแดดรุ่นใหม่ที่มีประสิทธิภาพดีซะมากกว่า ซึ่งส่วนตัวเองว่าก็เป็นสิ่งที่ดีนะ เพราะเป้าหมายหลักของกันแดดตัวที่ดีก็คือการกันแดดให้ดีนะครับสำหรับการบำรุงอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวอิงค่อยไปหาแบบโลชั่นหรือว่าเซรั่มหรืออะไรก็ตามมาใช้ตอนกลางคืนเองแทน โดยรวมในแง่ของส่วนผสม active ingredient ก็ขอให้ B ละกันนะครับมาดูการทดสอบเสื้อเหลืองกันนะครับโปรโตคอลการทดสอบของเราจะเหมือนกับอาทิตย์ที่แล้วเลยนะครับ เดี๋ยวอิงจะทบทวนให้แบบเร็วๆแล้วกัน ในขั้นตอนที่1เนี่ยคือการสร้างคราบนะครับ เราจะทาครีมกันแดดในปริมาณ1ส่วน4ช้อนชา ลงบนผ้าจากเสื้อยืดขาว 2 ชิ้นนะครับ แล้วก็เกลี่ยให้ทั่ว ปล่อยให้ครีมกันแดดเซ็ตตัว 10 นาทีนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็สัมผัสเหงื่อสังเคราะห์เข้าไป 30 นาที ทิ้งเอาไว้ 24 ชั่วโมงในอุณหภูมิห้องที่โดนแสงแดดธรรมชาตินิดนึงนะครับ หลังจากนั้นในขั้นตอนที่2เนี่ยคือการซักและสังเกต เราจะซักผ้าทั้งหมดด้วยผงซักฟอกแล้วก็โซเดียมคาร์บอเนตชนิดเดียวกันนะครับ น้ำอุณหภูมิเท่ากันซักด้วยมือระยะเวลาและความแรงเท่ากัน ตากให้แห้งแล้วก็สังเกตคราบนะครับ สุดท้ายคือการให้คะแนนนะครับ เราจะให้คะแนนความเข้มของคราบก่อนซัก ผลหลังทา 1 ครั้ง และผลหลังซัก 1 ครั้ง โดยในคลิปเนี่ยเราจะใช้ sample ที่มีคราบน้อยที่สุดมาเกรดนะครับสำหรับ Clear Nose ตัวนี้นะครับอิงว่าทิ้งคราบเอาไว้น้อยมากเลยนะครับ ผ้าขาวก็มีความเหลืองขึ้นเล็กน้อยนะครับ แต่ว่ามันก็ถือว่าน้อยมากๆเลยนะสำหรับปริมาณที่เราทาลงไปอ่ะ อิงว่าเป็นเพราะว่าเขาใช้ฟิลเตอร์กันแดด generation ใหม่นะครับ มันก็อาจจะทิ้งคราบไว้น้อยกว่าพวกตัวอย่าง Avobenzone ที่เป็นฟิลเตอร์รุ่นเก่า โดยรวมก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับ มาดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัว Vaseline Healthy Bright Gluta Hya Serum Burst Lotion Spotless Glow นะครับ ราคา 279 บาทสำหรับ 300 ml เป็นสูตรใหม่ใน line Healthy Bright ของเขานะครับ ที่ตัวเนี้ยเขาจะเน้นเรื่องความกระจ่างใส ตัวนี้เนี่ยเขาจะไม่ได้เคลมเรื่อง SPF กับ PA นะครับ แต่ว่าเขาจะแค่พูดว่ามีสารกันแดดที่ป้องกัน UVA และ UVB ได้ อิงว่าตัวเนี้ยเขาน่าจะเน้นแบบการทาบำรุงผิวในวันทั่วไปนะครับ ไม่ได้เน้นทาออกแดดจัดๆ ฟิลเตอร์ที่ใช้จะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ เป็นฟิลเตอร์แบบ chemical รุ่นเก่าตัว Octinoxate แล้วก็ตัว Avobenzone รวมกันแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้ค่า SPF กับ PA ที่สูงมากนะครับ ทางแบรนด์เขาก็เลยไม่ได้ใช้เคลม เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ได้พูดถึงนะครับว่าเขาทดสอบแบบ in vitro หรือว่าแบบ in vivo ในแง่ของการกันน้ำเนี่ยตัวนี้เขาก็เหมือนจะไม่ได้เคลมเช่นกันนะครับอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูเนื้อสัมผัสกันเลยดีกว่า เนื้อเนี่ยจะไม่ได้รู้สึกเหมือนกับทากันแดดอยู่เลยนะครับ แค่เหมือนทาโลชั่นบางๆตัวหนึ่งอิงเคยพูดไปเมื่อปีที่แล้วแล้วนะครับว่า Line Body Lotion Healthy Bright ของ Vaseline เนี่ยเนื้อตอนลงปุ๊บจะรู้สึกดีมากนะครับ เป็นเจลใสที่แตกเป็นน้ำเลย ให้ความเย็นๆสบายผิวแล้วก็ซึมเร็วมาก แต่พอซึมปุ๊บเนี่ยอิงรู้สึกว่ามันแอบฝืดๆกึดๆนิดนึงแบบอธิบายไม่ถูกนะครับ ผิวไม่ได้รู้สึกแบบนุ่มชุ่มชื้นจากภายในนะครับ ซึ่งอิงว่ามันจะมีคนอยู่ 2 กลุ่ม กลุ่มแรกเนี่ยจะชอบมากนะครับ เพราะว่าสภาพอากาศบ้านเรามันร้อนชื้นสุดๆ ถ้ามีผิวมันหรือว่ามีเหงื่อออกเนี่ยอาจจะ appreciate เนื้อแบบนี้มาก แต่ก็อาจจะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ก็เป็นคนแบบอิงที่อาจจะมีผิวแห้งนิดนึง เวลาทาแล้วมันรู้สึกเหมือนแค่ทาเซรั่มอะไรบางอย่างไปนะครับ ยังไม่ได้แบบบำรุงขนาดนั้น จะต้องตามด้วย body lotion อีกสักตัว กลิ่นตัวนี้เนี่ยหอมแบบชัดเจนมากนะครับ อาจจะไม่ได้ฟุ้งเหมือนกับตัวอื่นๆในไลน์นี้นะครับ ซึ่งส่วนตัวอิงก็ชอบนะ หอมแบบอ่อนๆ เป็นกลิ่นหวานๆ สบายๆ นะครับ โดยรวมขอให้ B ลบสำหรับเนื้อละกัน มาดูส่วนผสม active ingredients กันบ้างนะครับ อิงว่าตรงนี้แหละเป็น area หนึ่งเลยที่ Vaseline นะครับ โดยเฉพาะสูตรนี้เนี่ยทำได้ดีมาก ตัวแรกก็คือ niacinamide ตัวดีตัวเดิมเลยนะครับ ที่สามารถช่วยเพิ่มความกระจ่างใสให้ผิวได้โดยการลดการขนส่งของเม็ดสีเมลานินจากผิวหนังชั้นใต้มาผิวหนังชั้นบน มี astaxanthin เดี่ยวๆนะครับ แล้วก็มีสารสกัดจากสาหร่ายแดงที่ด้านในเนี่ยก็มี astaxanthin อยู่ด้วยเช่นกัน เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีมากๆนะครับ เริ่มมีงานวิจัยใหม่ๆออกมาชี้ว่าน้องเนี่ยสามารถช่วยปกป้องผิวเราจากความเสียหายที่เกิดจากแสง UV ได้ มี hyaluronic acid หลายขนาดโมเลกุลนะครับที่สามารถช่วยดึงน้ำเข้าผิวทำให้ชุ่มชื้นได้ แต่ส่วนตัวอย่างที่บอกเลยนะครับอิงยังไม่ค่อยได้ความรู้สึกของความชุ่มชื้นแบบจากภายในสักเท่าไหร่ แล้วก็มีกลูตาไทโอนนะครับซึ่งตัวนี้เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของทาง Vaseline นะครับที่ทางแบรนด์เขาบอกว่ามีขนาดโมเลกุลเล็กกว่ากลูตาทั่วไป ทาแล้วเนี่ยสามารถลงไปเพื่อเพิ่มความกระจ่างใสให้กับผิวได้นะครับ เป็นส่วนผสมที่อยู่ใน Healthy Bright หลายตัวนะครับไม่ใช่แค่สูตรนี้เท่านั้น ส่วนตัวเองก็ประทับใจนะครับที่ด้วยราคาขายที่ต่ำขนาดนี้เนี่ยแต่ว่าเขายังใส่ active ingredients ดีๆ มาให้ได้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็อยู่ในต้นๆของ ingredient list ด้วย น่าจะไม่ได้ใส่แบบ just claim ทุกตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของส่วนผสมเองขอให้ A ไปเลย การทดสอบเสื้อเหลืองนะครับตัวนี้ก็ไม่ได้ทิ้งคราบอะไรไว้เลยหลังจากซักนะครับถึงแม้ว่าจะมี avobenzone ก็ตามนะครับแต่ว่าหลังจากซักเนี่ยมันก็สะอาดหมดจดมากๆ ก็ถือว่าไม่ได้มีปัญหาเสื้อเหลืองในตัวนี้ละกัน ตัวต่อไปคือ Mille Blink Bright Body Primer Cream นะครับราคา 69 บาทสำหรับ 15 กรัม จริงๆ ตัวเนี้ยเขาไม่ได้เคลมว่าเป็นกันแดดหลักนะครับ เขาบอกว่ามันเป็น body primer ใช้แล้วเนี่ยผิว bright นะครับ ซึ่งเขาก็มีเคลมแบบเล็กๆ เท่านั้นนะครับ ที่บอกว่าป้องกันแสงแดดได้ เขาใช้ส่วนผสมของ titanium dioxide นะครับ อยู่ต้นๆของ ingredient list เลย ส่วนผสมตัวนี้เป็นแร่สีขาวนะครับ ซึ่งในวงการ skincare เนี่ยเราใช้เพื่อ 2 ประโยชน์หลักๆ ถ้าเกิดเราใส่เยอะเนี่ยสามารถหวังผลเรื่องการป้องกันแสง UV ได้นะครับ เพราะว่าน้องเนี่ยมีฤทธิ์ของการดูดซับแสง ถ้าดูจากกราฟเนี่ยจริงๆแล้วไทเทเนียมไดออกไซด์กันได้ทั้งช่วงแสง UVB แล้วก็ UVA เลยนะครับ แต่ว่าต้องใส่ในปริมาณที่มากพอ ประโยชน์ที่2นะครับก็คือด้วยความที่น้องเนี่ยมีสีขาวจั๊วะเราก็เลยมักจะใส่ในงานสกินแคร์หรือว่างาน color cosmetics นะครับเพื่อความขาว อย่างเช่นใส่ในพวกรองพื้นหรือว่า primer ต่างๆนะครับ ในตัวนี้เนี่ยอิงคิดว่าเขาอาจจะไม่ได้ใส่มาในปริมาณที่เยอะมาก เขาก็เลยไม่ได้เคลมเรื่องการกันแดดขนาดนั้นนะครับ ไม่ได้มีค่า SPF หรือว่า PA แต่ว่าเขาจะเน้นเคลมในแง่ของการเพิ่มความกระจ่างใสให้ผิวดู bright นะครับ ส่วนการกันแสงเนี่ยอาจจะเป็นแค่เอฟเฟกหรือว่าผลพลอยได้ที่ได้มาจากการใส่ไทเทเนียมไดออกไซด์เท่านั้น ซึ่งก็เข้าใจได้นะครับ เพราะว่ามันก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่คนละ segment กับกันแดดแบบกันแดดจริงๆ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเราก็เลยจะไม่ได้เกรดในแง่ของการทดสอบแบบ in vitro หรือว่า in vivo นะครับ ในแง่ของการกันน้ำกันเหงื่อเนี่ยตัวนี้เขาก็เหมือนจะไม่ได้เคลมเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูเนื้อสัมผัสกันละกัน เนื้อของเขาก็จะเป็นโลชั่นสีขาวนะครับ เกลี่ยง่ายซึมเร็ว แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ย bright ขึ้นจริง ๆ ส่วนตัวเองคิดว่าบนผิวของอิงนะครับมันไม่ได้ดูเทาไม่ได้ดูวอก แล้วก็ไม่ได้ตกร่องเหมือนกับ tone up บางตัวที่เคยใช้ในตลาดนะครับ ส่วนตัวเองชอบนะอิงคิดว่ามันทำให้ผิวเนี่ยดู bright ขึ้นได้โดยที่ไม่โป๊ะนะครับ ถ้าเป็นอิงนะจะลงตัวนี้ก่อนนะครับ รอให้แห้งให้เซ็ตตัวให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยตามด้วยกันแดดอีกตัวหนึ่งที่มี SPF 50 บวก แต่ในแง่ของเนื้อเนี่ยคิดว่าตัวเนี้ย serve function ของมันได้ดีนะครับ ก็ขอให้ A ละกัน ส่วนผสมอื่นๆมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือมี niacinamide 2%เป็นเปอร์เซ็นต์ที่มีงานวิจัยสนับสนุนว่าสามารถช่วยเพิ่มความกระจ่างใสได้นะครับ แล้วก็มีฤทธิ์ของการช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวด้วย ขอบคุณทางแบรนด์ที่ให้เปอร์เซ็นต์มานะครับ เป็นความโปร่งใสที่ไม่ค่อยได้เห็นในวงการกันแดดซองเลยนะ อย่าว่าแต่ซองเลยกันแดดตัวทุกตัวในตลาดบ้านเราเลยแหละ ก็ขอให้ B สำหรับส่วนผสมละกัน ในการทดสอบเสื้อเหลืองของเรานะครับ จริงๆอ่ะหลังทาก็ไม่ได้เหลืองนะครับ แล้วก็หลังซักก็ยิ่งไม่เหลืองเลย ก็เข้าใจได้เลยนะครับ เพราะว่าในตัวนี้ไม่ได้มีสารกันแดดอะไรที่มีสีเลย เขาใช้แค่ตัวไทเทเนียมไดออกไซด์ที่เป็นสีขาวอยู่แล้วนะครับ จริงๆอ่ะน่าจะทดสอบกับเสื้อสีดำมากกว่านะตัวเนี้ยอยากจะรู้ว่ามันทิ้งคราบขาวเอาไว้หรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเสื้อขาวเนี่ยก็มั่นใจได้ว่าจะไม่เปื้อนเสื้อละกัน ตัวสุดท้ายนะครับคือ Worshi Tone Up Cream Whitening Real Skin SPF 50 PA บวก2ราคา 389 บาทสำหรับ 50 กรัม โอเค ก่อนอื่นเนี่ยต้องมี disclaimer ก่อนเลยนะครับ ว่าตัวเนี้ยมันไม่ใช่กันแดด body ทั่วไปนะครับ เขาเรียกสิ่งนี้ว่า Tone Up Cream ปรับสีผิวให้ขาวขึ้น 1-5 เฉด เพราะฉะนั้นความคาดหวังของเราแล้วก็เกณฑ์การให้คะแนนของเราเนี่ยจะไม่ได้เหมือนกับกันแดดตัวอื่นๆนะครับ มันน่าจะอยู่ใน segment ตลาดที่เจาะกลุ่มเป้าหมายคนละกลุ่มกันนะครับ สารกันแดดในนี้เนี่ยมีอยู่ 3 ตัวนะครับ หลักๆเลยเนี่ยเขาจะใช้ไทเทเนียมไดออกไซด์กับ zinc oxide เป็นแร่ประเภท mineral นะครับ แล้วก็มีเสริมฟิลเตอร์กันแดดประเภท chemical รุ่นเก่า 1 ตัวนะครับ ตัว octocrylene เพื่อ boost ค่า SPF ทดสอบค่ากันแดดแบบ in vitro หรือว่าในจานนะครับ อย่างหนึ่งที่อยากจะโน้ตเอาไว้นะครับ ก็คือวิธีใช้หลังหลอดของเขาเนี่ยบอกว่า ให้บีบครีมออกมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ซึ่งเดี๋ยวตอนอิงโชว์เนื้อให้ดูเนี่ยจะเข้าใจเลยนะครับว่าทำไมถึงใช้ได้แค่ปริมาณนิดเดียวเท่านั้น เพราะว่าเขามีความสามารถ tone up ผิวแบบดีมากนะครับ ใช้นิดเดียวคือขาวเลย แต่อย่าลืมสิ่งที่พูดไปเมื่อต้นคลิปด้วยนะครับ กันแดดสำหรับตัวเนี่ยถ้าเราจะหวังค่ากันแดดที่ดีเราต้องใช้ในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะ ครึ่งช้อนชาสำหรับคอ 1 ช้อนชาสำหรับแขนแต่ละข้าง 2 ช้อนชาสำหรับลำตัว แล้วก็อีก 2 ช้อนชาสำหรับขาแต่ละข้างนะครับ ซึ่งถ้าเกิดทาเยอะขนาดนี้เนี่ยอาจจะทำให้ขาวเกินไปก็ได้ ในแง่ของการกันน้ำกันเหงื่อเนี่ยตัวนี้เขาเหมือนจะไม่ได้เคลมเช่นกันนะครับอ่ะมาดูสิ่งที่ทุกคนรอคอยนะครับเนื้อสัมผัสอย่างที่เห็นเลยเนื้อจะออกมาเป็นเหมือนมูสนะครับพอเกลี่ยแล้วเนี่ยจะแตกตัวเป็นแป้ง เพราะว่าเขาใช้ส่วนผสมของ talc ในปริมาณสูง ส่วนผสมนี้เนี่ยก็คือส่วนผสมแป้งเลยนะครับเราใช้ในพวกงานแป้งเด็กหรือว่าแป้งพัฟ นอกจากนี้ก็มีส่วนผสมของ cyclopentasiloxane กับ dimethicone นะครับเป็นซิลิโคนที่ทำให้เนื้อครีมเนี่ยมันลื่นๆทาแล้วจะมี finish ออกทาง matte หรือว่าทางแห้งไปเลย เป็นเนื้อที่แปลกนะครับเหมือนกับทาแป้งแบบเวอร์ชั่นครีม แต่ที่แน่ๆเนี่ยคือมันได้เอฟเฟกต์ของผิว tone up แบบมากๆ นิยามของสว่างเหมือนเปิดไฟฉายเนี่ยมาจากตัวนี้นี่เองนะครับ โดยรวมก็ตรงเคลมนะครับเรื่องการ tone up ผิว แต่ถามว่าสิ่งนี้จะเหมาะกับทุกคนในทุกกรณีไหม อาจจะไม่นะครับ อิงคิดว่ามีกลุ่มคนบางกลุ่มนะครับที่ตัวนี้มันทำมาแล้วตอบโจทย์ให้เขามากๆ อย่างเช่นคนที่อยู่หน้ากล้องหรือว่าคนที่อยู่บนเวทีนะครับ แต่ถ้าใครจะใช้แบบ everyday use จริงๆนะครับ ต้องใช้คำว่าปริมาณหนักเบาแล้วแต่ชอบเลย แต่โดยรวมก็ขอให้ A สำหรับความตรงเคลมของเนื้อละกัน ส่วนผสม active ingredients อื่นๆ มีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้เนี่ยเขามี alpha arbutin แล้วก็ ascorbyl tetraisopalmitate เป็นอนุพันธ์วิตามินซีตัวหนึ่งนะครับสองตัวนี้อยู่หลังน้ำหอมแล้วก็หลังสารกันบูดนะครับ ค่อนข้างท้ายๆของ ingredient list โดยรวมก็ขอให้ C หรือว่า average ละกันนะครับสำหรับส่วนผสมที่คาดหวังจากผลิตภัณฑ์ประเภทนี้ เสื้อเหลืองไหมนะครับ จริงๆอ่ะน่าจะต้องทดสอบเสื้อขาวไหมมากกว่าเนอะ คือตอนทาลงไปเนี่ยน้องไม่ซึมเข้าเสื้อเลยนะครับ เพราะว่าเป็นเหมือนกับแป้งหรือว่ามูสที่แบบอยู่ด้านบนเลยอะเพราะฉะนั้นตอนซักก็ไม่ได้มีปัญหาเสื้อเป็นคราบสีๆนะครับนั่นแหละอยากจะรู้เหมือนกันว่าเสื้อดำจะรอดไหมนะครับ ใครเคยใช้บนเสื้อสีเข้มหน่อยก็มาคอมเมนต์บอกให้ดูหน่อยนะครับ อยากจะรู้เป็นการส่วนตัวเหมือนกันเอาละครับ และนี่ก็คือตารางสรุปคะแนนทั้งหมดของกันแดดที่เราพูดถึงกันมาในวันนี้นะครับ จริงๆ เดี๋ยวอิงจะใส่กันแดดของอาทิตย์ที่แล้วให้ด้วยละกันนะครับ จะได้เปรียบเทียบกันได้แบบเห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้น หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนในการเลือกซื้อกันแดดหน้าร้อนนี้กันนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์เป็นกำลังใจให้อิงและก็ทีมงานทุกคนด้วยนะครับสำหรับนี้ก็ขอบคุณมากๆเช่นเคยนะครับที่ให้พวกเราเนี่ยได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเพื่อนๆทุกคนและไว้เราเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย